สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยน หลอดไฟหรี่ ท้ายนะครับของ Honda City นะครับปี สองพันสิบสอง นะครับ รุ่นโคมไฟที่เป็นแบบ มีขีดกลางตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เปิดฝากระโปรงขึ้นก่อนนะฮะ ด้านหลังของโคมไฟนะครับ จะมี แผ่นผ้ากำมะหยี่ตรงนี้ แล้วก็มี พุกอยู่ สามตัวนะครับ ที่เราต้องถอด คือตรงนี้หนึ่งตัว ตรงนี้อีกตัว แล้วก็ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เราจะใช้ไขควงแฉกนะครับ โอเค ตัวสุดท้ายหลุดแล้ว โอเค แล้วก็พับแผ่น ซุ้มด้านในออกนะครับ หลังจากถอด สกรูที่ ยึดแผ่นผ้าออกนะครับ แล้วก็พับผ้าลงนะครับ ด้านหลังของโคมไฟนะครับ ตำแหน่งของหลอด หลอดไฟ หรี่นะครับ จะอยู่ ด้านในนะครับ โอเค อันนี้หลอดไฟเลี้ยวนะครับ อันนี้ไฟเบรกนะครับ ตัวใหญ่ตัวนี้ ข้างล่างไฟถอยครับ สีเขียว ส่วนไฟ ที่เราจะเปลี่ยนนะครับ เป็นไฟหรี่ ตรงนี้นะครับ ไฟหรี่อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ไฟท้ายด้านขวานะครับ โอเค อันนี้ซ็อกเก็ตไฟ ไฟหรี่นะครับ จะอยู่ด้านในตรงนี้ มืดนิดนึงนะฮะ โอเค วิธีการถอดนะครับ ก็เหมือนเดิมหมุน ทวนเข็มนาฬิกานะครับ ตรงนี้จะหมุนยากนิดนึง เดี๋ยวผม ใช้ครีมครีมปากยาวนะครับ ช่วย ก็ บีบนิดนึง แล้วก็หมุน ทวนเข็มนะครับ นี่นิดเดียว ต้องคีบแรงนะฮะ ถอดออกมา นี่ครับ ไฟหรี่ ของตัวนี้นะครับจะเป็นขั้ว T สิบ นะครับเป็นไฟหลอดเล็ก T สิบ แบบเสียบ ตัวนี้นะครับ วิธีการเปลี่ยนก็ง่ายมากนะครับก็ ถอดออกมานะครับดึงออกมาตรงๆวันนี้ซ็อกเก็ตหลุดออกมาด้วยเลย โอเคไม่เป็นไร <coughs> ก็ นี่นะครับ โอเคหลอดตัวนี้นะครับจะเป็นหลอดไฟหรี่ Honda City ตัวนี้นะครับจะเป็น ขั้ว T สิบ นะครับกำลังไฟห้าวัตต์นะครับ ตัวนี้เป็นไฟหรี่ท้ายหรี่ท้ายกับหรี่หน้าก็ ใช้หลอดขนาดเดียวกันครับ T สิบ แบบเสียบ การถอดก็ดึงออกมาตรงๆนะครับตรงนี้จะดึงยากนิดนึง ใช้นิ้วเงี้ย ไฟที่ผมจะเอามาเปลี่ยนนะครับก็เป็นไฟขั้ว T สิบ เหมือนกันแต่ว่าตัวนี้ผมจะใช้เป็น LED นะครับชิปคีย์ คีย์สามหลอดนะครับ ตัวนี้เป็นหลอดแคนบัส โอเค ไฟหรี่ Honda City นะครับมัน มันจะอยู่ในโคมที่เป็นสีแดงนะครับเราจะใส่สีอะไรเข้าไปก็ได้แต่ว่าทางที่ดีก็ควรจะเป็นสีแดงสี สีเดิมๆสีขาวสีวอร์มไว้ก็ได้นะฮะ ขั้วแน่นมาก ขั้วบวก เสียบเข้าไปนะครับ โอเคแล้วก็ลองไปประกอบเข้าโคมนะครับ เดี๋ยวลองเปิดไฟหรี่ดูก่อนนะครับ ถ้าติดก็ ใส่กลับเข้าโคมได้เลยนะฮะ อันนี้อย่าเพิ่งหมุนก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองลองดูไฟ ลองดูไฟด้านนอกก่อน มันจะ work ไหม นี่ครับ อันนี้แสงไฟจะเป็นสีขาวนะครับ พอเข้าไปอยู่ในโคมก็จะออกมาเป็นสีแดง แต่ว่าจะเป็นสีแดงแบบนวลๆหน่อย เดี๋ยวลองเทียบกับไฟตัวเดิมนะครับ นี่ครับ ถ้าดูจากตานะครับที่ผมเห็นก็ LED ตัวชิปครีตัวนี้จะสว่างกว่านะครับ สว่างกว่า ตัวนี้จะกินไฟอยู่ไม่เกินห้าวัตต์นะครับ ประมาณ สามถึงสี่ วัตต์ที่ผมวัดดูนะครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับ อันนี้หลอดฮาโลเจนนะครับ หลอดไฟธรรมดา นี่จะเป็นหลอด LED ชิปครีนะฮะโอเค ถ้าเป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับ ก็บิดซ็อกเก็ตเข้าล็อกเหมือนเดิมนะครับ บิดตามเข็มนาฬิกา โอเค เป็นอันว่าจบโปรเจกต์นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ